นี่เห็นไหมคะ ดูสิคะว่าเยอะขนาดไหน เยอะมากเลยค่ะ เห็นไหมคะ ยุงก็เยอะเยอะ ค่ะเพื่อนๆ แต่ ไม่ได้ตั้งใจไปว่าจะไปเก็บหน่อไม้นะคะเพราะตอนนี้คงไม่ใช้ละคงจะใช้อะไร มา ผ่าแล้วก็ปอกออกแป๊บเดียวค่ะแต่สมัยโบราณจะปอกแบบนี้ค่ะ สวัสดีค่ะหน่อไม้อีกแล้ว เห็นไหมคะเพื่อนๆ ว่าตอนนี้คงไม่ใช้ละคงจะใช้อะไร มา ผ่าแล้วก็ปอกออกแป๊บเดียวค่ะแต่สมัยโบราณจะปอกแบบนี้ค่ะ ค่ะเพื่อนๆ แต่ ไม่ได้ตั้งใจไปว่าจะไปเก็บหน่อไม้นะคะถุงเล็กนิดเดียวเล็กนิดเดียวจริงๆนะคะ แต่ใส่ของได้มาเยอะเนี่ยมาเยอะเลยเนี่ย เรียงออกมา พอข้ามคืนมาอีกคืนหนึ่งมัน เคยปลูกไว้หน้าบ้านเนี่ยตอนเช้านะ ไอตอนเช้านะเห็นเท่านี้ค่ะเพื่อนๆเห็นเท่านี้นะคะ คลิปนี้ก็ แค่นี้ก่อนนะคะสวัสดีค่ะขอบคุณค่ะที่ ให้การสนับสนุนนะคะ ภาชนะ <laughs> อุปกรณ์ที่ใส่มาเล็กนิดเดียวค่ะ เห็นไหมคะ ไม่น้อยนะคะเพื่อนๆโอ้โหสามารถเอามาได้เลย นี่เรียงออก เคยปลูกไว้หน้าบ้านเนี่ยตอนเช้านะ ไอตอนเช้านะเห็นเท่านี้ค่ะเพื่อนๆเห็นเท่านี้นะคะ นี่เห็นไหมคะ อัน แล้วก็เป็นบางพันไม้นะคะเพื่อนๆวันนี้ก็จะ มาปอกนะคะมาปอกแล้ว วันนี้จะได้แต่ สวัสดีค่ะหน่อไม้อีกแล้ว เห็นไหมคะเพื่อนๆ ว่าหน่อไม้จะขึ้นเยอะแล้วก็เขาจะรีบขึ้นนะคะรีบสูง เนาะโบราณเขาบอก ถ้าจะหาก็ไปหาช่วงนี้ แต่ช่วง หาหน่อไม้ค่ะเพื่อนๆค่ะ จะปอกแล้วค่ะ ปอกแล้วเขาขึ้นใหม่ๆก็จะขึ้นช้าหน่อยแต่ช่วงนี้เขาจะขึ้นเร็วนะคะเพื่อนๆแล้วก็จะขึ้นรีบขึ้นกันเลยแต่ว่าหน่อไม้นี่มันก็ ขึ้นเร็วค่ะดูอีกทีนะ จะขึ้นแบบนี้ยาวเท่านี้เลยค่ะเพื่อนๆขึ้นเร็วมาก ค่ะเพื่อนๆก็ เป็นการเจริญเติบโตของเขาเนาะ ดูสิคะว่าเยอะขนาดไหน เยอะมากเลยค่ะเห็นไหมคะ ยุงก็เยอะเยอะ หน่อไม้จะขึ้นเยอะแล้วก็เขาจะรีบขึ้นนะคะรีบสูง เนาะโบราณเขาบอก ถ้าจะหาก็ไปหาช่วงนี้ แต่ช่วง
ถุง ประมาณครึ่งโลได้นะแต่ใส่ของ2 กิโลน่าจะได้ค่ะเพื่อนๆเห็นไหมคะ
สวัสดีค่ะ ดูสิคะว่าเยอะขนาดไหน เยอะมากเลยค่ะเห็นไหมคะ ยุงก็เยอะเยอะ เขาขึ้นใหม่ๆก็จะขึ้นช้าหน่อยแต่ช่วงนี้เขาจะขึ้นเร็วนะคะเพื่อนๆแล้วก็จะขึ้น รีบขึ้นกันเลยแต่ว่าหน่อไม้นี่มันก็ ขึ้นเร็วค่ะ
ตอนเรียงเข้าค่อยๆเรียงนะคะ ไปเลย
ว่าตอนนี้คงไม่ใช้ละคงจะใช้อะไร มา ผ่าแล้วก็ปอกออกแป๊บเดียวค่ะแต่สมัยโบราณจะปอกแบบนี้ค่ะ
เห็นไหมคะ ไม่น้อยนะคะเพื่อนๆโอ้โหสามารถเอามาได้เลย นี่เรียงออก
เราจะได้ทำคลิปดีๆออกไปอีกขอบคุณค่ะ ว่าตอนนี้คงไม่ใช้ละคงจะใช้อะไร มา ผ่าแล้วก็ปอกออกแป๊บเดียวค่ะแต่สมัยโบราณจะปอกแบบนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ
นี่เห็นไหมคะ
เพื่อนๆไม่ได้ตั้งใจ จริงๆอ่ะตั้งใจไปหาผักเนี่ยค่ะ แต่ช่วงนี้เนาะ เดือน 9เดือน 10เนี่ย สวัสดีค่ะ ปอกแบบสมัยโบราณเนาะแต่มันอ่อนมานะคะ ได้แต่อ่อนๆมา ชึบเสียงปอก ปอกอันเล็กก่อน วิธีปอกเขาจะปอกแบบนี้นะคะ หน่อไม้จะขึ้นเยอะแล้วก็เขาจะรีบขึ้นนะคะรีบสูง เนาะโบราณเขาบอก ถ้าจะหาก็ไปหาช่วงนี้ แต่ช่วงนี้ค่ะเพื่อนๆ แต่ ไม่ได้ตั้งใจไปว่าจะไปเก็บหน่อไม้นะคะ
เห็นไหมคะ ไม่น้อยนะคะเพื่อนๆโอ้โหสามารถเอามาได้เลย นี่เรียงออก
เคยปลูกไว้หน้าบ้านเนี่ยตอนเช้านะ ไอตอนเช้านะเห็นเท่านี้ค่ะเพื่อนๆเห็นเท่านี้นะคะ
นี่เห็นไหมคะ
ดูสิคะว่าเยอะขนาดไหน เยอะมากเลยค่ะ เห็นไหมคะ ยุงก็เยอะเยอะ
ทำหน่อไม้ดองค่ะเพื่อนๆทำหน่อไม้ดอง หน่อไม้ถุงเล็กนิดเดียวเล็กนิดเดียวจริงๆนะคะ แต่ใส่ของได้มาเยอะเนี่ยมาเยอะเลยเนี่ย เรียงออกมา
สวัสดีค่ะหน่อไม้อีกแล้ว เห็นไหมคะเพื่อนๆ คลิปนี้ก็ แค่นี้ก่อนนะคะสวัสดีค่ะขอบคุณค่ะที่ ให้การสนับสนุนนะคะ แล้วก็เป็นบางพันไม้นะคะเพื่อนๆวันนี้ก็จะ มาปอกนะคะมาปอกแล้ว วันนี้จะได้แต่ พอข้ามคืนมาอีกคืนหนึ่งมันเขาขึ้นใหม่ๆก็จะขึ้นช้าหน่อยแต่ช่วงนี้เขาจะขึ้นเร็วนะคะเพื่อนๆแล้วก็จะขึ้นรีบขึ้นกันเลยแต่ว่าหน่อไม้นี่มันก็ ขึ้นเร็วค่ะว่าตอนนี้คงไม่ใช้ละคงจะใช้อะไร มา ผ่าแล้วก็ปอกออกแป๊บเดียวค่ะแต่สมัยโบราณจะปอกแบบนี้ค่ะ ว่าตอนนี้คงไม่ใช้ละคงจะใช้อะไร มา ผ่าแล้วก็ปอกออกแป๊บเดียวค่ะแต่สมัยโบราณจะปอกแบบนี้ค่ะ ว่าตอนนี้คงไม่ใช้ละคงจะใช้อะไร มา ผ่าแล้วก็ปอกออกแป๊บเดียวค่ะแต่สมัยโบราณจะปอกแบบนี้ค่ะ
หาหน่อไม้ค่ะเพื่อน
ค่ะ จะปอกแล้วค่ะปอกแล้ว
ๆเห็นไหมคะ ไม่น้อยนะคะเพื่อนๆโอ้โหสามารถเอามาได้เลย นี่เรียงออก
เคยปลูกไว้หน้าบ้านเนี่ยตอนเช้านะ ไอตอนเช้านะเห็นเท่านี้ค่ะเพื่อนๆเห็นเท่านี้นะคะ เราจะได้ทำคลิปดีๆออกไปอีกขอบคุณค่ะ
ทำหน่อไม้ดองค่ะเพื่อนๆทำหน่อไม้ดอง หน่อไม้ทำหน่อไม้ดองค่ะเพื่อนๆทำหน่อไม้ดอง หน่อไม้ดอง วันนี้ก็ เข้า สวนหลังบ้าน
เร็ว ก็คือหน่อไม้ค่ะเพื่อนๆ แต่เขาก็จะไม่ได้เกิด ตลอดเวลา เกิดเป็นฤดูกาลยุงเยอะมากเลย ถ่ายนิ่งๆนะคะ นิ่งค่ะ ถุงนิดเดียวค่ะ ถุงแค่นี้จริงๆ
หาหน่อไม้ค่ะเพื่อนๆค่ะ
จะปอกแล้วค่ะปอกแล้ว
ทำหน่อไม้ดองค่ะเพื่อนๆทำหน่อไม้ดอง
หน่อไม้จะขึ้นเยอะแล้วก็เขาจะรีบขึ้นนะคะรีบสูง เนาะโบราณเขาบอก ถ้าจะหาก็ไปหาช่วงนี้ แต่ช่วง
ถุง ประมาณครึ่งโลได้นะแต่ใส่ของ2 กิโลน่าจะได้ค่ะเพื่อนๆเห็นไหมคะ
ดูสิคะว่าเยอะขนาดไหน เยอะมากเลยค่ะเห็นไหมคะ ยุงก็เยอะเยอะ อัน แล้วก็เป็นบางพันไม้นะคะเพื่อนๆวันนี้ก็จะ มาปอกนะคะมาปอกแล้ว อันนี้จะได้แต่อัน แล้วก็เป็นบางพันไม้นะคะเพื่อนๆวันนี้ก็จะ มาปอกนะคะมาปอกแล้ว อันนี้จะได้แต่
หาหน่อไม้ค่ะเพื่อนๆ